กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ <laughs> นะครับ วันนี้ เมนู เราจะทำอ่านี่นะครับ เผาลิ้นฟ้าเนี่ยผมซื้อมาได้ <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอก ซื้อได้แค่นี้จริงๆช่วงนี้ ช่วงนี้คืองบน้อยครับกินทีละครึ่งเราจะมาเผากิน วันนี้เราจะทำอ่าเมนูนึ่งปลาแล้วก็ กินกับผัก ลิ้นฟ้า โอ้เผาจนไหม้เลย <laughs> ดูสิโอ้ไหม้ละดำปีเลยโอเค เดี๋ยวเราเอามาแช่น้ำไว้ก่อนนะครับ แช่น้ำไว้จะได้ล่องง่ายๆ แล้วเดี๋ยวมา ต่อด้วยพริก เราทำแจ่วมาย่างอย่างนี้ผมไม่มีไม้เสียบไม่เป็นไรหรอกเนาะ นี่ย่างอย่างนี้กันไปเลยหอมๆรับกินนะรับประทาน <laughs> หอมๆกันไปเลยเออ เอางี้แหละ วันนี้จะไม่ประดิษฐ์คำแล้ว ฟังแล้วมัน น่าเบื่อ <laughs> ใช้คำฟุ่มเฟือยเกินนะ เผาไปเลยหอมดงหอมแดงใส่เข้าไป นี่ อืม ตำแจ่วจะได้หอมๆยื้อ อย่างนี้สิ มีด้วย ทีเดียวเลย เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันนะครับ อ่าเนี่ยนะครับ จากดำๆปีเมื่อกี้ก็ ขาวน่ากินแล้วแช่น้ำไว้ให้มันเย็น ลอกออก กินครึ่งเดียวก็น่าจะอิ่มนะ <laughs> ปกติเขากินกันเป็นฝักให้ผมกินครึ่งเดียวมันเหลืออยู่แค่นี้จริงๆครับงบก็หมดแล้วครับ อ่าครับผม ปลาที่เราได้มาไซส์ใหญ่มากน่ากินมากเลย มาสดๆเลยจากแผงปลา ก็ยังไงก็ไปอุดหนุนแผงปลาแม่ค้า ตามตลาดเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันช่วงโควิดช่วยเหลือกันหน่อย ก็ ยังไงก็ นี่น้ำเดือดพอดีเลย นึ่งไว้ปลาสดๆใหม่ๆสักยี่สิบนาทีผมว่าก็น่าจะพอแล้ว อืม ก็ขอบคุณแม่ค้าด้วยนะที่ติดตามทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นขายปลาขายผัก ช่วงนี้ติดโควิดก็เราก็จะมาดูน้ำพริกกันนะครับวันนี้แม่เขาจะตำเป็นคนลงมือตำเอง เป็นไงแม่วันนี้
เออจ้าจ้า
สวัสดีท่านผู้ชมกันหน่อย
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับวันนี้แม่จะทำเมนูตำน้ำพริกมีอะไรมั่งเนี่ย
ก็มีพริกมีหัวหอมมีกระเทียมนะคะ
ที่เราเผาแล้วเนาะ
หน้าที่เราเผาแล้วเอามาตำให้ละเอียดแล้วก็ใส่น้ำปลาร้า
อื
อ่าแล้วก็ใช้ได้
ม ก็ใช้ได้เลยเนาะแค่น้ำพริกเรา
อ่า เดี๋ยวเอาไว้ทำเสร็จ
ไว้ทำเสร็จเราค่อยกลับมาดูแล้วค่อยไปดูบนโต๊ะอาหารตอนเราชิมเนาะ
จ้า
อ่าแม่ฝากความคิดถึง เอฟ ซี ห่วงใยเขาหน่อยที่อยู่ต่างประเทศเขาเหงากันมากเลยเขาบอกว่าอยากกลับเมืองไทยมาก็กลับไม่ได้ให้กำลังใจเขาหน่อยครับ
อ๋อ อ๋อให้ยังไง
ให้กำลังใจเขาจะบอกว่าไง เพราะเขายังกลับไม่ได้ช่วงนี้แม่เขินนะแม่อาจจะเขินเล็กน้อยอ่า
อ๋อ <laughs> ก็สู้ๆนะคะทำอาหารทานให้อร่อยอร่อยก็แล้วกันจะได้หายคิดถึงนะคะ
อืม อ่าแล้วส่วนอ่าคนติดตามคนไทยเราล่ะให้กำลังใจเขาหน่อยที่ทั้งแม่ค้าทั้งตลาดทั้งร้านเสริมสวยแม่เนาะฝากความคิดถึงเขาได้
อ๋อ อ๋อก็ก็สู้ๆความก็คิดถึงทุกคนนะคะแล้วก็ช่วยกันสู้ๆไปค่ะเดี๋ยวก็พ้นเองแหละค่ะ
อืม อ่าโอเคแล้วเดี๋ยวยังไงเราก็ จะกลับมาพบกันตอนเรา เสร็จแล้วนะครับ ผมหลังจาก เราทำเสร็จกันแล้วเราก็มานั่งโต๊ะเหมือนเดิมนะครับ ก็เมนูนี้ผมก็ ขอให้กำลังใจคือ ทุกคนนะครับที่ติดตามผม ที่เป็นกำลังใจมาตลอด ทุกสาขาอาชีพนะครับ แล้วก็ยังไงช่วงโควิดเนี่ยก็คือ ช่วยอุดหนุนกันละกันนะครับ ถึงการทำอาหารจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิต ซึ่งไม่ใช่ทั้งหมด แต่มันก็มีความสำคัญและจำเป็นจริงๆนะครับ การที่เราได้ทานอาหารร่วมกันครอบครัวก็อบอุ่นช่วยเหลือกันและกันนะครับ ใช่ไหมแม่
อืมใช่ค่ะ
อ่า ยังไงก็ขอบคุณทุกคนแล้วแม่จะขอบคุณอ่า น้องๆญาติแม่ที่คลองกระจงว่ายังไงบ้างฝาก
อืม
กำลังใจให้เขาที่ประสบภัยกัน
ก็สู้ๆนะคะ
หันทางกล้องเลยครับ
อ่าน้องสู้ๆนะ
อืมเป็นกำลังใจให้เนาะ
พี่พี่เป็นกำลังใจให้
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้เราเนาะ
อ่าจะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากๆเลย
น้องๆ พี่ได้ ทานได้นี่แล้วนึกถึง <laughs> น้องๆทุกคน
อ่านึกถึงที่คลองกระจงผมก็นึกถึงพวกน้าๆเลยเนี่ยที่คลองกระจง ได้กินเมนูนี้เนี่ยครับอินฟ้าแล้วก็ทางต่างจังหวัดแล้วก็ เพื่อนๆทางต่างประเทศ เอฟ ซี ต่างประเทศก็ขอบคุณมากๆเลยที่ให้กำลังใจกัน ยังไงก็ขอจบคลิปนี้ ก็ ฝากกด Like กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับแม่ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ